สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนูไข่ดาว แล้วก็ทอดไปเลย จากนั้นเราก็มาหั่นพริกกันค่ะ หั่นพริกหั่นหอมแดง เพื่อที่จะทำไข่เจียวนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยใส่จาน แล้วก็ตอกไข่ใส่เลย แล้วก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ชูรส เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนเลย โคเล โคเล โคเลเข้าไป ตั้งน้ำมันรอแล้วนะคะ ร้อนละ เทไข่เข้าไปเลยค่ะ ก็รอให้มันเหลือง จากนั้นก็พลิกค่ะ รอให้กรอบ จากนั้นก็ตักใส่จาน ไปทำซุปมิโซะกัน ตั้งน้ำเรียบร้อย เริ่มเดือดแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ซุปมิโซะเลยค่ะ ให้มันเดือดแล้วค่ะ แล้วจากนั้นแล้วก็ อ๋อ ไปดูเมนูอาหาร ไข่เจียวซุปมิโซะ แอปอ่องๆ ไปกิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องฟูเหมือนเดิมนะ เราจะมากินข้าวอีกละ วันนี้ก็จะมีไข่เจียวกับไข่ดาวนะ เป็นไข่เป็ด แล้วก็ซุปยูสุ อ๋อ ผิดค่ะ ซุปมิโซะ <laughs> ตลก แล้วก็แอปอ่องๆ ผิดสูตรนิดนึงค่ะ ขาวเจอเปอร์ ลองกินดูนะ ขาวๆ นี้จะเป็นยังไงเนาะ น่าจะอร่อยอยู่ หรือเปล่า ก็อร่อยอยู่ แต่สีไม่ค่อยน่าทานเนาะ แต่ไข่เจียวเนี่ย อร่อยมาก กรอบ ข้าวซุปมิโซะ ร้อนๆ อร่อย ไปแล้วค่ะ กินข้าวต่อนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ